นี่ออกมาเลยเอ้ยมันออกมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ออกมาเลยนี่แหละ ว้า
กระทืบ
วกระโดดนี่แน่นี่แน่
ว้า มากิ้งก่ามันมาฝั่งขวา เจ้าบลูมันล้อมรอบเราไว้หมดเลยพวกเราทำยังไงดีเนี่ย พวกเราจะโดนมันกินแน่เลยไม่นะเจ้าบลู
เจ้าบูมา เจ้าบู เจ้าบูชิด
น้ำลายยืดฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมบูแล้วมาเลย
บูชิด
มา
มาเลยเจ้าบูชิดแกฉันจะยิงแกนี่แหละฉันยิงฝั่งนี้ละกัน
ยิงฉันยิงฝั่งนี้ก่อน เรียบร้อยอุ้ยอีกฝั่งมา
นี่แน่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 ปั๊บ
อีกฝั่งมา
อีกฝั่งนี่แน่ปั๊บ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 
เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะปืนแกตลินของฉันฮ่าฮ่า
นี่ นี่แน่ปั๊บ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 
โอ้โหตัวข้างในนี่เยอะมากๆเลยพวกเราดูสินี่
นี่มันคือฝูงซอมบี้เปล่าเจ้าต่อตอปิโด
ไม่ใช่มันคือบลูมัน Rainbow Friends บลูเราต้องยิงมันมาเลย
ก็กำจัดมันได้เลยเลย
ออกมาเลย นี่
ออกมาเลยนี่แหละปั๊บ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 
ออกมาเลยเอ้ยมันออกมาแล้ว
นี่แหละนี่แหละปั๊บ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 
นี่ นี่นี่แหละนี่แหละโอ้โหไม่ขนามือเลยอ่ะ
ยิงมันยิงมันนี่แน
มีอีกไหมเนี่ย
่
เอาหมดแล้ว
โอ้ข้างหลังข้างหลังเจ้าต่อตอปิโดข้างหลังสองตัว
ว้าว ว้าวมันมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เร็วๆยิงมันยิงมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้โห
มันโผล่มาเรื่อยๆเลย
เจ้าหมีหรือว่าปืนเราแรง
มันสปอนมาเรื่อยๆเลยเราแรงไปเหรอเนี่ยฮะจริงวะเนี่ย
ใช่ปืนเราแรงมากเลยว้า
ว้าวปืนแรงมากเลยจริงด้วยนี่แน่
ว นี่ครับนี่คือตัวเขียว100 ตัวนะครับแล้วก็มีปืนใหม่เป็นกระสุนติดตามนี่เจ้าหมีแกลองยิงก่อนมะ
ฉันยิงก่อนจริงๆเหรอนะ
ใช่ใช่ใช่ดูซิว่ามันจะตายหรือเปล่าเจ้าตัวเขียว
ใช่
อ่ะ
ฉันยิงอะนะกระสุนติดตามใช่ไหมนี่ไงพี
ยิงเลย ใช่นี่ยิงไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
่ อ้าว
โอ้
ว้า
โอ้บุ้ม
กระสุนติดตามจริงๆด้วย
เอาติดตามเบนดี้ด้วย
ว้าไปตรงนู้นสิกระสุนติดตามแกต้องไปตรงนู้น
ไหนดูสิ
ว้า วกระสุนติดตาม
นี่ปึ๊บปึ๊บดู
ฆ่ามันให้หมดเล
โอ้โห
ยโอ้ยตัวสุดท้ายนี่กระสุนติดตาม
เดี๋ยวนะเจ้าหมี นี่แค่นัดเดียวจอดเลยเหรอ
กระสุนติดตาม ได้
เอา
นัดเดียวจอดเลยอ้าวทำไมมันติดตามแก
เรายิงอะไรฉันเนี่ย เอาไม่
ไม่รู้มันคือกระสุนติดตาม
เดี๋ ยวติดตามฉันทำไมติดตามฉันทำไมเล่าโนพอหยุด
อ้าว เฮ้ยพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อย่า
หยุด หยุดได้แล้วเจ้ากระสุน่เฮ้ยนี่แกเจ้ากระสุนฉันบอกให้แกหยุดไงฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้เรื่องนะอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไม เจ้าหมี ไม่รู้อะไรเรา โอ้
อันนี้ไม่รู้ก็กระสุนติดตามอ่ะ
โอ้ ไม่
ยิงทีเดียวเนี่ยเป็นที่กำจัดกระสุนติดตามทีเราช่วยยิงหน่อยช่วยยิงกระสุนติดตาม
ว่า กระสุนติดตามน้องกระสุนติดตามมันตามฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หรือว่าฉันต้องยิงกระสุนติดตามเพื่อยิงกระสุนติดตามให้มันชนกัน
ฉันว่ามันหยุดแล้วนะ นี่
อ้าวตายแล้ว เอาบอกช้า
ฉันบอกว่ามันหยุดแล้วไงนี่ไง
อ้าวเป็นที่ตายอีกรอบไม่เอาเอาเงี้ยไปเดียวไปเอา
นี่เอาไปเลยเอาไปสินี่นะเอาไปสินี่
ลูกมาค่ะ ติดตามหน่ หลายลูกเลยอ่ะนี่เป็น homing missile เลยอ่ะมาใครตายก่อนคนนั้นแพ้เอามาดิมา
นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอา โอ้ดูลอยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องยิงศัตรูแล้วยิงกันเองกันแหละง่ายดีมาดิมา
โอ้ นี่เจ้าหมีฉันไม่ได้โชว์เลยนี่ฉันมีท่าใหม่ด้วยเดี๋ยวฉันโชว์ให้ดู
ไหนท่าไหนฮะท่าอะไร
เดี๋ยวดูนะนี่ดูสัตว์ประหลาดพวกนี้นะเดี๋ยวดูนะปุ๊บท่ากระทืบกระทืบ
ไหน
อ่ะทำไมไม่กระทืบอ่ะ
นี่เหรอท่าแกเจ้าต่อตอปิโด
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วกระทืบว้าตู
ว้า วกระโดดไม่ได้ แกคุณรู้พลังอะไรเนี่ยฮะ
นี่คือพลังซุปเปอร์ไซย่ากระทืบโลง
แต่ให้ฉันขอเล่นบ้าง
ได้
นี่มาดูของฉันเดี๋ยวดูนะว้า
ว้าเจ้าหมีกระทืบโลงไหน
ว
ไหนเอาไปไหนแล้ววะ เดะ
โอ้โห
มันเจ้าเหว
สุดยอดไปเล ยฮะ
มันอยู่โน่นมากระทืบอะไรตรงนี้เนี่ย
เนี่ยพายุเลยพายุฝน
ว้าเดี๋ยว แกเสกพายุชนชั้นกระเด็นมานี่เลยเนี่ยอ๋อโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหดูเจ้าหมีครับตัวเบลเลอร์นะครับจะกระทืบพวกกิ้งก่า orange พวกนี้ไหนลองดูซิเจ้าหมี
ไปเลยว้า
กระทืบลองโม มาแล้วกระทืบตู
มียักษ์กระทืบ
มโอ้โห
ไททันปัตตภี ฉันคือไททัน
ดูซิว่าเจ้าหมีจะทำลายตัวเขียวได้ไหมนี่เจ้าหมีเอาอีกรอบเอาเลยกระโดดเลย
พลังไททันปัตตภ
วืบกระโดด เอาติดพุงอีก
ถุง
เด้
อ้าว
แกต้องคลิกซ้ายสิวืบมาแล้ว
ก่อน ไททันปัตตภี
ว้าวปู
ฉันคือหมีเลน
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกเอาอีก
ไททันปัตตภ
ไททันปัตตภี
ี
เอาพุงจุ่มเลยพุงโบม
เป็นไงล่ะเจอไททันปัตตภีของฉันเข้าไป
เอาล่ะพวกเราต้องตั้งใจกันนะรวมพลังกันเป็นหนึ่งเพราะว่าฝ่ายศัตรูมาเป็นกองทัพเลยดูสิโอ้โห
ไฟช็อตแถวบ้าน
โอ้ไฟช็อตไฟช็อตแล้ว
ไฟช็อตไฟช็อต ช่วยด้วยไฟดูดจะตายปะเนี่ยไฟดูด
ไฟดูด ไม่ดูดไม่ดูดเพราะว่านี่คือพลังของพวกเรา
ไฟดูดไม่
Oh my God.
มันไม่ใช่พลังมันคือไฟดูดนะ
ไฟ
ช่วยด้วยจะตายแล้วเนี่ย ไฟดูดตายแล้ว
เบนดี้จัดการกับมันเร็วเบนดี้ลุยเลยมาแล้วยิงดิ นี่ยิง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 
นี่แน่นี่แน่ปิ้ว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 
มา กิ้งก่ามันมาฝั่งขวา
ปิ้ว
กิ้งก่ามันมา
ปิ้วแกรู้จักเปล่าเทสลาคอยอ่ะนี่แน่
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
นี่แหละ
นี่แน่
ว้าวว้าวว้า
นี่แน่ว้า
ว
เทสลาคอย
เทสลา
เล่นเปล่ายูริอ่ะ
เทสลา
เล่นเลิฟยูริอ่ะ
เทสลาอะไรนะ
เทสลาคอย
ฉันว่านะพวกเรา
ทำไม คือเทสลาคอยรู้จักเปล่ายูริอ่ะเล่นเลิฟอ่ะ
ฉันว่านะพวกเราน่าจะช็อตตายกันตรงเนี้ย
อะไร
โอ้ยังเหลือบนเกาะนั่นอีกเหรอเนี่ยเจ้าหมี
อ้าวนั่นตัวอะไรอ่ะ
ไหน ฉันซูมดูหน่อยฟืบโอ้โห
นั่นน่ะติดเกาะ
แต่ว่ามีไม่กี่ตัวนะฉันยิงได้อยู่นะเจ้าหมีเดี๋ยวลองยิงดูนะปึ๊บดี จิ้งเหลน ยิงบลูด
ไอ้ถ้าขอยิงบ้างดิ
ี อ่ะยิงสิยิงนั่นแหละซูมแล้วก็ยิงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะฉันขอยิงฉันขอยิง
ไหนอะ ยิงอุ้ยตัวหายเลยอ่ะดูดิ ว้าว
ปึ๊บฉันขอยิง
ยิงเลยยิงเลยนี่เนี่ยปังปังปังนี่แน่
นี่ กิ้งก่ากิ้งก่าดี
นี่แน่
เรียบร้อย
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือนี่แน่ขอเล่นสักที
กิ้งก่ากิ้งกืออะไร
รอเล่นมานานแล้วรอเล่นมาเป็นปีแล้วเดี๋ยวก่อน
บนเกาะนี้ก็หมดแล้วเหลือตรงไหนอีกบ้างเนี่ย
วันนี้ได้เล่นแล้ว
มาเจ้าหมีนี่ปืนอะไรเนี่ยฮะ
แต่บอกไว้ก่อนเลยปืนเนี้ยตัวแรงเลยบอกไว้ก่อนเลย
จริงสิจะสู้กับฝูงนั้นได้เหรอฮะ
ถล่มโลกได้อาการบอกเลยเนี่ยถ้าจะโค้งโลกด้วยกระสุนอันนี้แหละรอดูแล้วกัน
ไหนฉันจะดู
ว้า ว้า
ไปแล
ยิงมันเล้ ย
ว
นี่ไงแทง อ้าวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว นี่เจ้าหมีแกยิงผิดฝั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าว บา
ว้า
ยยิงผิดฝั่งแล้ว
ว้า อามาเกโด
อามาเกดอน
อามาเกโดนี่แน่
โด
ว้า
มาแล้วโอ้มาแล้วนี่ไงอุกกาบาต
ว้า ถล่มเมือง
เจ้าหมี
ว้า ตาย
อุกกาบาตใส่มันแล้วโอ้โหโอ้โห
อุกกาบาตว้า
โอ้นี่มันอามาเกดอนชัดๆเลยดู
ถล่มโลกถล่มโลกล้านปีว้า
โอ้ถล่มโลก ดีว้าโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ว้า
อุกกาบาตตูมรุนแรงสุดๆไปเลยเจ้าหมี
โอ้
นี่เจ้าหมี
นะ
เหลือน้ำลายยืดตัวเนี้ย
หมดแล้ว
งั้นเอาไว้เป็นเพื่อนมา
นี่
เดี๋ยว
แกเป็นเพื่อนคนใหม่ของฉันแล้วกันเนาะ
เอาแล้วฉันล่ะ
แกคือผู้แข็งแกร่ง ส่วนแกก็เป็น ให้แกเป็นคนขับรถให้ฉันก็ได้
คนขับรถ
เป็นดีที่เป็น คนล้างจานให้ฉันแล้วกันเอาไว้ฉันกินข้าว
คนล้างจาน โอ้
แกเป็นคนสวนนะเข้าใจเปล่า ส่วนแก เป็นคนอาบน้ำให้ฉันละกันโอเคนะ นวดให้ด้วย
โอ้ ราชาหมีช
อาบแป้งให้ด้วย
ัดๆอะไรเนี่ย
ดูไว้ส่วนฉันจะเป็นพระเจ้า องค์ต่อไป
เอาแล้วลอยไปไหนเนี่ย
ว้า วลอยขึ้นสวรรค์
ลอยไปไหนเนี่ย ว้าว เต้า